อีกเรื่องนึงเงินเฟ้อไทยนะครับเมื่อวานก็ประกาศออกมาสำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับก็เรียกว่าตัวเลขก็ดูดีเลยนะอยู่ที่ 0.38 สำหรับเงินเฟ้อทั่วไปนะครับแล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานอยู่ที่ 0.86 อันนี้ก็เรียกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเลยล่ะ
ครับ
เพราะว่าเป้าหมายของแบงก์ชาติอย่างที่เรียนนะครับอยู่ที่ประมาณ 2-3% ไม่เกินเนาะ
อืม
ถ้าต่ำ 2% ได้ก็ดีนะครับแล้วก็จริงๆมันก็ตัวเลขนี่ถ้าเป็นเงินเฟ้อทั่วไปนี่ก็เพิ่มขึ้นนิดนึงจากเดือนที่ผ่านมาแต่ก็เรียกว่าเพิ่มไม่ได้สำคัญอะไร แต่ว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าตลาดคาดนะครับทิสโก้คาด 0.4 ตลาดคาด 0.6 ออกมาแค่ 0.38 นะครับก็เป็นก็เรียกว่าภาพรวมดูดีนะครับเงินเฟ้อเราเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาก็เลยเริ่มมีเสียงจากภาคเอกชนแหละออกมาบอกว่าแบงก์ชาติควรจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยได้แล้วเพราะว่า
อืม
statement ที่ผ่านมาก็ยังเหมือนกับ 50-50 ต้องรอดูตัวเลข
ครับ
งั้นตัวเลขที่ออกมาแบบนี้น่าจะ confirm ได้ว่าไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อก็ต้องดูแบงก์ชาติจะมองยังไงครับแต่ว่าตัวเลขเงินเฟ้อ7เดือนจริงๆก็ยังไม่ได้ต่ำมากนะครับอยู่ที่ประมาณ
อืม
2.17 ถ้าจำไม่ผิด
อืม
ก็ยังเกิน2อยู่นิดนึงนะครับแต่ถ้าเทรนด์มันเป็นแบบเนี้ย ก็ภาพก็น่าจะอยู่ในระดับ 2% ได้ก็น่าจะอยู่ในระดับที่แบงก์ชาติน่าจะพอใจ
ครับ
อันนั้นก็เป็นมาอัปเดตกันนะครับว่าก็ทำให้โดยภาพรวมของไทยก็ดูเศรษฐกิจไม่น่ามีปัญหา
อันนี้ก็น่าจะดีกับกลุ่มเป็น sentiment สั้นๆกับกลุ่มไฟแนนซ์ไหมครับ
ก็ส่วนหนึ่งครับเพราะว่า Finance เองก็มีเรื่องที่ว่าต้นทุนของเขานะถ้ามันขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทางกลับกันก็จะเป็น
ครับ
negative กับแบงก์เพราะว่าแบงก์ก็ถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นจบลงจริงเนี่ยก็
อืม
รายได้ของแบงก์ซึ่งเป็นดอกเบี้ยเป็นหลักเนี่ยก็ จะเรียกว่า peak ไปแล้วก็อาจจะแค่
อืม
maintain แล้วก็ถ้าปีหน้ามีการลดลงก็น่าจะเป็นผลในทาง negative
อืม
กับกลุ่มนี้เหมือนกัน
ครับเพราะเบื้องต้นข่าวนี้สั้นๆเดี๋ยวมาสรุปนักลงทุนก็คือดีกับไฟแนนซ์หน่อยนึงนะครับแต่อาจจะเป็น negative เป็นลบกับแบงก์
ใช่ครับแต่อันนี้ก็ต้องรอแบงก์ชาติด้วยนะครับว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะตอบสนองตรงนี้ยังไงเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ออกมา มีคำพูดอะไรว่าจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านี่ก็ต้องจับตานะครับ โอเค